เฮ้ยพี่ชายอย่าทำอะไรผมนะ
มึงจะอยู่ไหม
พี่ชายทำอะไรนะ
มึงไม่อยู่แก๊งกูใช่ไหม มึงจะอยู่ไหม
เดี๋ยวผมให้คำตอบได้ไหมอะ
มึงอยากเป็น Ghost Rider ใช่ไหมมึงอยากเป็น
โอ้ผม
Ghost Rider ใช่ไหม ขึ้นมา อันดับแรกเลยการที่มึงจะเป็นนักรบของตี๋หิ้วอ่ะ ใจมึงต้องได้ก่อน
พี่จะพาผมไปทำอะไรน่ะ
อืมลูกผู้ชายอ่ะเขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ ตกลงมึงจะเข้าไหมแก๊งกูอ่ะ
เดี๋ยวผมค่อยให้คำตอบได้ไหมอะ
ไม่ได้ ตอนนี้เลยกูจะเอาคำตอบตอนนี้ นี่มึงปฏิเสธนี่มึงปฏิเสธแก๊งแนวหน้านะ
โอ้พี่ชายกด ผมไม่ได้ปฏิเสธพี่
เนี่ยถ้ามึงบอกว่ามึงจะให้คำตอบเนี่ยมึงก็ปฏิเสธแล้ว
ไม่ใช่พี่ชายอย่าคิดอย่างนั้น
มึงจะคิดว่าแก๊งกูไม่เถื่อนใช่ไหม มึงคิดว่าแก๊งกูไม่เอาจริงใช่ไหมฮะ นี่มึงดูถูกแก๊งกูอยู่นะเนี่ย
ผมผมไม่ได้ดูถูกผมแค่แบบผมเกรงไงแต่ว่า
มึงดูถูกอยู่เนี่ยมึงพูดอยู่เนี่ย ตกลงมึงจะเข้าไหมกูให้โอกาสอีกทีนึง
เมื่อกี้แค่ผมไม่ตอบพี่พี่ก็ควักไม้ขึ้นมาแล้วอะ
มึงจะมึงไม่เข้าใช่ไหมนี่มึงยังไม่เข้าแก๊งกูใช่ไหม กูให้คนกูมาขุดหลุมรอมึงแล้วลงมา
ไม่ลงมันหลุมฝังผมนี่ว่าพี่เอามาผมมาฝังปะเนี่ย
ลงเร็ว
ไม่ลงลงก็ตายอ่ะ
กูไม่ฆ่าถ้าถ้าถ้ามึงไม่ลงกูฆ่าเอาไง
เอาลงก็ได้
เออ เอาไงมึงจะอยู่ไหมแก๊งกูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คำตอบไงพี่ พี่ชายอย่าทำ
เอาวิ่งกูตีนะ วิ่งกูตีกลับมา ไอ้นี่นี่ กูให้อยู่แก๊งแนวหน้าไม่อยากอยู่ใช่ไหม
โอ้ผมผมผมเดี๋ยวผมไปให้คำตอบ
มึงคิดว่ากูพวกกูไม่ไหวใช่ไหม นี่มึงลงไปอยู่ตรงนี้ มึงนี่มันดื้อนัก ลงไป
ยีบถังน้ำมันมาทำไมจะเติมน้ำมันรถหรอ
อ้าวนี่หยอกย้อน
พี่ผมไม่ได้ยอกย้อนโอ้
คุกเข่าลง
คุกเข้า
กูจะทรมานมึงจนกว่ามึงจะอยู่แก๊งกู
เฮ้ยพี่ชายอย่าทำอะไรผมนะ
มึงจะอยู่ไหม
พี่ชายทำอะไรนะ
มึงไม่อยู่แก๊งกูใช่ไหม มึงจะอยู่ไหม
เดี๋ยวผมให้คำตอบได้ไหมอะ
มึงอยากเป็น Ghost Rider ใช่ไหมมึงอยากเป็น
โอ้ผม
Ghost Rider ใช่ไหม
ไม่อยากผมไม่อยากเป็นผมชอบดูแต่ผมไม่อยากเป็นพี่ชาย
นี่มึงดูถูกกูเกินไปแล้ว ไอ้นี่หยอกย้อน มึงอย่าลุกขึ้นมามึงรอกูตรงนั้นแป๊บ มึงจะอยู่ไหมแก๊งกูอะ
เออเออเดี๋ยวผมก็ให้คำตอบดิพี่ชายพี่ชายใจเย็นๆนะ
ตกลงยังไงกูเผามึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คำตอบได้ไหมอะ
นี่มึง มึงไม่เคยดูเดอะฟาสใช่ไหมที่เราน้ำมันกอกอะ
โอ้เออมาเข้าปากผมมีน้ำมันเข้าปาก
มึงเอาไง
เออ
กูจะพามึงไปขึ้นเหรียญเลยตอนนี้
โอ้ โอ้พี่ชายเกินขึ้นเหรียญอีกแล้วขึ้นเหรียญคืออะไรผมก็ไม่รู้อีกโอ้ย
ได้ไอ้นี่ยอกย้อนไม่หัดศึกษา มึงไม่หัดศึกษาใช่ไหม มึงจะเอาไหม
พี่ชายพอก่อนพี่พี่ชายพี่ชายทำอะไร
มึงไม่รักชีวิตใช่ไหมมึงไม่เข้าแก๊งอ่ะมึงไม่รักชีวิตใช่ไหม
เออรักชีวิตพี่แต่พี่ชายทำอะไรน่ะ
ยังไงมึงจะเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คำตอบพี่พี่จะถอยมาทำไมนะ
ยังไงมึงจะเอายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คำตอบไงพี่ชาย
ไม่ตอนนี้เลยให้อีกสามวิกูเผามึงนะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นพี่ชายพี่ชายใจเย็นๆนะ
ยังไง ยังไงกูเร่งเครื่องกันนะกูเร่งเครื่องกันนะ
ใจเย็นๆพี่ชายพี่ชายจะทำอะไร
กูเร่งเครื่องกันนะ เอายังไง
เออเออในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราผมมีอาวุธมีอะไรก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทำไมทำไมต้องอนาคต มึงนี่มึงมึงไม่ฟังกูใช่ไหมได้ มึงมันเถียงกูนี่ มึงเตรียมตัวเรียกอาตมามาอภิธรรมศพได้เลย
อ่ะอภิธรรมศพ ไม่ไม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราคุยกันดีๆก็ได้
ยังไงกูเบิ้ลเครื่องกันนะกูเบิ้ลเครื่องกันนะ
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆครับ
ตกลงยังไงจะอยู่เปล่า จะอยู่แก๊งกูไหม
ไม่เออเดี๋ยวค่อยว่าในอนาคตให้ผมมีอาวุธก่อนสิ
อ้าวไอ้นี่มันยอกย้อนมันไม่อยู่มันไม่อยู่ มันไม่อยู่มันไม่อยู่ เอาไงกูกูเผาจริงนะรอบเนี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งเผาเราคุยกันแบบ
ยังไง
คุยกันแบบดีๆเถอะ
ยังไงว่ามา
ผมมีอาวุธก่อนนะผมค่อยค่อยบอกอีกทีได้ไหมในอนาคตนะ
อาวุธเมื่อไหร่มึงจะมีอาวุธเมื่อไหร่พรุ่งนี้
เออผมจะเอาเงินที่ไหนพี่พรุ่งนี้
อ้าวไอ้นี่หาเงินไม่ทันได้
โอ้พี่มันไม่ใช่บาทสองบาทนะ
ยังไงเนี่ย กูให้โอกาสมึงเยอะแล้วนะ
เออยังไม่ให้คำตอบตอนนี้นะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
มึงเตรียมตัวเป็นโกสไรเดอร์นะถ้ามึงไม่รักชีวิต ยังไง
Ghost Rider ไม่เป็นพี่ไม่เป็นไม่เป็น Ghost Rider ไม่เป็นไม่เป็น Ghost เดี๋ยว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 ค่อยว่ากันไงพี่ในอนาคตไง
กูเผานะ ยังไง ยังไง อ้าวไอ้นี่มัน พูดถึงแต่อนาคตปัจจุบันไม่พูดถึงเหรอ
ปัจจุบันขอฟาร์มก่อนพี่พี่ชายปัจจุบันขอฟาร์มก่อน
เอาไงมึงจะเอาไงเนี่ย ไม่ให้ฟาร์ม ขึ้นแก๊งเลย
ไม่ โอ้โหผมไม่มีอะไรเลยอะ
อ่าได้มึงนี่มันลั้นกูซะแล้วมึงมันลั้นกูแล้วเดี๋ยวมึงจะหาว่ากูไม่เอาจริงใช่ไหม หืม กูเผาแล้วนะ
เออ
เอาไง
เออเอ้ยเออไม่เอาไงเออเออเดี๋ยวค่อยว่ากันไงขอฟาร์มก่อนน่ะตอนนี้ยังติดฟาร์มอยู่น่ะพี่ชาย
เอางี้ มึงเคยกระโดดร่มเปล่า
กระโดดล้มไม่เคย
มึงขึ้นรถกูมากูให้โอกาสแต่ถ้ามึงโดดร่มได้มึงรอดแต่ถ้ามึงโดดร่มไม่ได้ มึงตาย ขึ้นรถกูมา
นะพี่ชายมันขึ้นมันอ่ะมันไม่ขึ้นนะ
ลุกขึ้นมา เอาไอ้นี่ให้ขึ้นไม่ขึ้นใช่ไหมไม่ขึ้นใช่ไหมให้ขึ้นไม่ขึ้นใช่ไหม
ผมมันไม่ขึ้นให้ผมอะ
หืม ไม่ขึ้นใช่ไหม
มันไม่ขึ้นให้นะผม
มึงทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย แก๊งก็ไม่อยู่
เนี่ยมันไม่อยู่ๆมันก็ไม่ขึ้นให้ผมอะผมก็ก็ตัวเดิมแล้วนะ
เยี่ยวแตกแล้วมั้งเนี่ย
โอ้มันไม่ขึ้น
ไหนทำมือเป็นรูปตัวไม้ดิ
ทำแล้ว
ยังไง
ไม่ไม่ไม่ขึ้นเลยอะ มันแก้ได้ยังไงมั้งอะ
มึงก็ยืนขึ้นดิ
มันไม่ยืนให้อะผมก็ทำมือเป็นรูปตัววายเหมือนเดิมแล้วอะ
มึงก็ยืนดิยืนก่อน
ยืนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
ได้ อ้าวไอ้ชินี่กอดอกยอกย้อนฮุนตแมนเหรอฮุนตแมนมึงฮุนตแมนใส่ใครมึงฮุนตแมนใส่ใครฮะ
ไม่ไม่ไม่ โอ้ ได้แล้วโอ้ได้แล้วพี่ชาย
ฮุนตแมนใส่ใคร หึใครให้มึงฮุนตแมน
โอ้ไม่ไม่ไม่ผมลองไอ้นี่ดูไงเผื่อมันจะขยับให้ไง
มึงเกือบแล้วมึงเกือบแล้วดีมึงเอามือลงก่อนกูไม่ชอบฮุนตแมนเข้าใจเปล่า
ครับผมผมจะไม่ทำแล้วครับ
มึงขึ้นมา กูจะพามึงไปกระโดดร่ม ถ้ามึงกระโดดร่มรอด กูจะไม่ให้มึงอยู่แก๊งแต่ถ้ามึงโดดร่มไม่รอดมึงต้องอยู่แก๊งกู
โอ้โหโดดล้ม
ทำไมต้องมีฮงมีโหอะไรด้วยวะทำไมต้องมีโห
ผมไม่ผมไม่เคยทำอ่ะพี่ต้องซ่อนผมนะ
ฮะ ไม่สอนมัน
เอ้า
วิธีการเอาตัวรอดของมึงเดี๋ยวกูตีร่มให้แป๊บนึง มึงโหอะไรเนี่ยมันใช่เรื่องที่ต้องโหไหมฮะ
อ๋อครับครับผม
มึงนี่ไม่รู้จัก แก๊งกูมีคนทรมานนะเว้ยมึงไม่รู้จักซีแบ็กซีน้อยซะแล้วถ้ามึงเจอสองคนนี้เนี่ยมึงจะไม่ได้รอดแบบกูนะ
โอ้แสดงว่าเขาต้องเป็นคนที่โหดมากแน่ๆเลย
มันเผามึงเลยอะ ยังไง กูให้เดี๋ยวกูให้มึงอีกทีหนึ่งนะถ้ามึงโดดร่มไม่ได้มึงตายนะ
โอ้โดดไม่ได้ตายเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะหาว่า กูไม่เอาจริง ถ้ามึงโดดร่มได้มึงรอดแต่ถ้ามึงโดดไม่ได้ มึงก็ตายแล้วเข้ามาเข้าแก๊งกูซะ